นับจากนี้ไปบอกเลยว่า Gavi ไม่ต้องพึ่ง Pedri แล้วครับ เพราะว่า Gavi กำลังจะได้ใบขับขี่แล้วครับเพื่อนๆ ที่ผ่านมาเนี่ย Pedri ไปรับไปส่ง Gavi ในการซ้อมตลอดนะครับ เพราะว่าอายุ Gavi ยังไม่ถึง สิบแปด ปียังมีใบขับขี่ไม่ได้ ซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นรูปนี้เนี่ยผมคิดว่านี่คือแฟน Gavi แล้วถ่ายเซลฟี่ร่วมกันนะครับ แต่ที่ไหนได้เขาคือคนที่ไปสอบใบขับขี่กับ Gavi ด้วยกันนี่แหละ แล้วน้องสาวคนเนี้ยเขาก็โพสต์แคปชั่นของตัวเองว่า ฉันไปสอบใบขับขี่กับ Gavi มาด้วย <laughs> เหลือเชื่อจริงๆเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือเขาจะไปแอบกิ๊กกันต่อไหมอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมต้องถามกาบีเอานะ พี เอส จี ยังคงรั้งเมสซี่และอินเตอร์ไมอามี่พยายามจะดึงเมสซี่เช่นกันนะครับ มีข่าวว่า พี เอส จี ครับ หวังที่จะดึงแฮร์รี่เคนมาเพื่อดึงเมสซี่เอาไว้ ให้เปลี่ยนใจเอาไว้ง่าย ผมว่าข่าวนี้มันค่อนข้างยากครับหนึ่งคือ พี เอส จี จะดึงแฮร์รี่เคนเนี่ยก็ยากแล้วหนึ่ง สองคือเมสซี่ผมรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้มีแบบความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเคนอะยังไม่เห็นวี่แววที่เมสซี่จะดีใจในดีลนี้เลยเนาะส่วนเรื่องสองครับอินเตอร์ไมอามี่อินเตอร์ไมอามี่ทีมของแบ็คแฮมเนี่ยยังพยายามที่จะเซ็นเมสซี่นะครับ แต่ก็ยาก เช่นกันอะเพราะเมสซี่ยังไงก็ยังอยากจะเล่นในยุโรป แล้วทีมที่อยากจะเล่นก็คือบาร์เซโลนาซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่บาร์ซ่าเนี่ยส่งพวกแผนการเงิน Financial Fair Play ต่างๆเนี่ยให้ลาลิก้าอนุมัติตัวเลขนะครับแล้วแล้วบาร์ซ่าเนี่ยก็จะส่งสัญญาเนี่ยไปให้เมสซี่พิจารณา จะได้เริ่มเซ็นกันสักทีนะตอนนี้รอลาลิก้าอนุมัติเท่านั้นนะพูดกับข่าวนี้เพื่อนๆ Busquets ครับตัดสินใจว่าจะขยายสัญญากับบาร์ซ่าอีกหนึ่งปี พร้อมกับยินดีลดค่าเหนื่อยมหาศาลอืมว่ามันเกี่ยวพันกันครับหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยเมสซี่อัลบา Busquets เนี่ยได้ไปทานข้าวร่วมกัน หลังจากนั้นครับก็มีข่าวว่า Busquets เนี่ยตั้งใจที่จะขยายสัญญากับบาร์ซ่าแล้ว นั่นหมายความว่าเขาอาจจะรู้ว่าเมสซี่น่าจะกลับมาบาร์ซ่าได้นะครับทำให้เขาก็ตัดสินใจที่จะขยายสัญญาต่อ แล้วเมื่อ Busquets เนี่ยลดค่าเหนื่อยไปมหาศาลเนี่ยไอ้ค่าเหนื่อยตอนที่ลดเนี่ยมันก็จะเป็น gap ของเมสซี่ได้เช่นกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ลดแต่ Busquets นะครับนักเตะคนอื่นก็ต้องลดด้วยเช่นกัน ซึ่งอัลบาเนี่ยก็เหลืออีกคนหนึ่งที่ต้องลดค่าเหนื่อยผมมองว่าไม่น่ามีปัญหานะครับค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างนะครับราชากลับบ้าน ทีมแพทย์อนุมัติแล้วครับเดมเบเล่กับคริสเตนเซนไฟเขียวคืนวันเสาร์นี้ พร้อมลุยได้เลยคริสเตนเซนเนี่ยเป็นตัวจริงได้ครับแต่ว่าเดมเบเล่เนี่ยอาจจะออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองเท่านั้นนะครับเอาชัวร์นะครับไม่กล้าเสี่ยงนะครับบาซ่าก็พบผงมเดมเบเล่นะครับผมชาบีให้สัมภาษณ์นัดล่าสุดที่แพ้ราโยมานะเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับความชิลเรื่องนั้นหรอกเราสมควรแพ้จริงๆมันเป็นเกมที่ยากมากเราเต็มที่แล้วเกมมันเข้มข้นสุดๆแต่เราก็โชคดีที่เรายังมีข้อได้เปรียบเรื่องคะแนนและมาดริดเนี่ยมีการสะดุดนะครับเราก็โชคดีตรงนั้น แต่เรายังมีอีกเจ็ดนัดที่เหลือเราก็ต้องเต็มที่ทุกนัดเนี่ยเหมือนนัดชิงเสมอลุยแล้วต้องเป็นแชมป์นะครับก็ประมาณนี้คิดยังไงคอมเมนต์เพิ่มเติมพูดเยอะเลยครับ nott เอฟ ซี ขอบคุณครับ